สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ สี่เสานะคะ ยกขึ้นเรียบร้อยแล้ว เสาก็สิคดเนี่ยจักหน่อยก็ถือว่าโอเคเนาะลุงเนาะ เออ นี่นะคะ ก็จะยกแผงนี่นะคะ ขึ้นใส่ข้างบนนี่นะคะ นี่ก็ค่ำแล้วนะคะ ค่ำแล้วก็พอเซาก็เซาซะก่อนในลุงเอ้ย เออ มื้ออื่นจังมาเฮ็ดต่ออีก หั่นหมาน้อยต้นน่ะไปควัดอีหยังมาเนี่ย โอ้ยเนาะ จะแม่นเพิ่นส่งคือเด้ เมือละบ่เนาะ ย่าพานี่เนาะ ไปแล้วนะคะ ย่าพา โอ้ย ผ้าถุงก็บ่ใส่จับเจีย ซ่อนไปเลย เอาค่อยๆ เมือ 6 โมงแล้ว ค่อยๆ ขึ้น เอาเบิดแล้วบ่เห็ดนั่น เออ ไปแล้วนะคะ ไม่คือเบ็ดลงไปจังซั่น <laughs> กลับแล้วนะคะ คุณยาพา ผู้น้อยอันก็อยากเฮ็ดนำเนาะ โอ้ย
จับใหม่
ระวังโดนมือเด้อ
เอาเหล็กตะปูนี่มาเด้อ เอาไว้มาเหล็กนี่ เอาเหล็กยาวนี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ
โอ้ ขึ้นคักแล้วบัดนี้ ขึ้นห้างคักแล้ว งามแล้วลุง ก็บ่ได้ยากเลยเนาะลุงเนาะ
มาไว้ ไว้ ไว้
ใช้เวลาแป๊บเดียวหนึ่ง ตีจักดอกกับลุงกับปูนั่น
เดี๋ยวยี่สิบกว่าทีจักต่ำมาอีก
เพราะว่ามันเจ้าสิตีใส่หัวเลย
โบ
ตีใส่หัวนี่ยันบ่สอดเนาะ สอดบ่ล่ะลุงคิดว่า
จอดมันหมด
มันสิบ่เป็นตะลนบ่ว่าตะปูมันหอดบ่
ที่แล้ว ที่แล้ว
ตะปูสามเนาะหรือตะปูสี่จะใส่นี่
ตะปูสี่เดี๋ยวนี้
บ่ ตีใส่หลายๆดอกนั่นเหรอ
ไก่ตีกัน
อืม
นี่บอกอันนี้ ไก่ไก่
อ้าว แขกนี่มันคือไก่กันแท้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้แขกแบบ พูดแบบมันคือไก่กัน เอาทีแล้ว
เอามันแต่มันไก่กับตะปู
ยาดอกที่ทอนใหม่อยู่ตะปูทอนใหม่อยู่
บ่แม่นนั่นลุงแบบว่านั่นบ่
เออ
แบบว่าเฮ็ดอันเกยนี่เกินนะ
เออได้อดก้ามันกายทีนะ
เออ
เออ อันนี้เขา พูดใส่แบบกันอยู่อันกับตะปู
จะลองเอาลงข้างใต้เบิ่งดูล่ะวางลงข้างใต้นั่น
อืม ป้าดูอีกป้าออม
คันจะตีไม้สี่อันแม่นบ่ล่ะใส่กัน
ทางนึงตรงทางนึง
เอาได้การอยู่ดอก
เออ
ถอนตะปูออกก่อน
เออถอนตะปูออก ได้การอยู่ดอกลุงคักอยู่ดอก
พูดอีก
ตัวเขาอีกก้อนมัน ใส่ก้อนมันเหี่ยวนะ
อืม
เขาแทกใส่อันนั้นอันนี้
เจ้าก็ตีเกยกันได้สนะ
ไม่ได้บอกเขาพูดคุมเขา
บัดนี้เจ้าผัดเอาคุ้มมันนะเจ้าเอาเขามาทางในเด้สัน
เอาเขาเครื่องกลางเนาะ
แม่นเอาเขามาทางในเลยนั่น
เขาเครื่องกลาง
ทางในแบบอะนะลุง
อืม หัว
บ่เป็นหยังนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะลุง
การนี่แหละ
อืม
ยายเหยียบให้
คักอยู่ดอก ย่าก็กลับแล้ว ส่วนลุงก็
ก็ตีสองอันนี้หรอก
ว่า จะหยุดก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็ยังตีไม้ใส่อีกต่ออยู่
ตีสองคูนี่ก็อย่าดอก
อืม
ลืมทั้งไป โอ้ตัวหัวตีมันจะโผล่ของ
เพราะบ่ท่านได้ถมคักได้สัน เดี๋ยวจังถมอีกลุง
เขาตีมันตีนะมัน ตีปีกมันสิคู่สิหัวนี้
ออกไหมล่ะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ นี่นะคะ แบบนะคะ จากลุงนะคะ ลุงทำให้ยังไงป้าออนก็โอเคนะคะ ตำหนิติบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเฮ็ดให้จังไดก็ดีเบิด เป็นบุญเป็นกุศลเนาะค่ะเนาะ มีคนมาเฮ็ดซอย มีคนมาเฮ็ดให้
ขอมือหน่อย
ป้าออนก็ขอบคุณสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะป้าออนก็จะได้มีนะคะกำลังใจนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ